ดอกพลับพลึงนำให้ ดอกพลับพลึงออกรอบสองแล้วแม่พี่น้องเนี่ย เดี๋ยวสิพาไปย่างไปเบิ่งดอกพลับพลึงจะเข้าเนาะ พาพี่น้องย่างไปเบิ่งดอกพลับพลึงจะเข้าเนาะ เดี๋ยวจังค่อยสินั่น พาพี่น้องย่างไปเบิ่งดอกพลับพลึงโอ้ยหัวเข่าบ่ดีเปล่าเด้อ อึบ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  ย่างไปก่อนเนาะค่อยสิไปได้ ย่างเลยบ่ได้เด้ขาบ่ดีพี่น้องขาบ่ดี ขาบ่ดีสิพาไปเบิ่งดอกพลับพลึงพี่น้อง โอ้ยย่างขาไปจะเข้านะขาบ่ดีย่างเลยก็บ่ได้หัวเข่ามันเจ็บ มันยามเฮาย่างมันบ่งอหัวเข่ามันเหยียดนิ่งๆหันมาแล้วเห็นบ่ โอ้ยมาแล้วมาแล้วพอมาแล้ว เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งอันอันนั้นพี่น้องสิพาไปเบิ่ง ดอกพลับพลึง ขาบ่ค่อยดีปานใด เอ้ยบ่ทันเอาเสื้อผ้าไปให้เพิ่นเนาะ แล้วแล้วบ่ แล้วแล้วล่ะเครื่องซักผ้าไปตากผ้าจักหน่อยก่อน โอ้ยผู้ใดปิดประตูไว้เนาะนี่ เปิดประตูไว้เดี๋ยวแมวเข้ามา แมวของเขาดีปิดไว้ปิดไว้แมวเขาดี โอ้ย ดอกพลับพลึงออกดอกอีกแล้วปีนี้ออกสองเที่ยแม่ว่างหันยุบไปแล้วมันออกอีกมันแม่โอ้คือดีแท้ ที่แรกว่ามันออกสามปีออกเที่ยนึง ดอกพลับพลึงออกอีกแล้ว โอ้ย ได้ลกอันนี้ออกนะ อืม เออ อืม มันเป็นหนามอันนี้ ได้ลกออกตัวนี้ มานั่งลกหนามอันนี้ออกกัน อืม เจ็บมือลกบ่ได้แล้วบัดนี้ เดี๋ยวทีเดียวตะไคร้มาตัดหนามอันนี้ออกก่อน อือ อันนี้เอาอันมันเจ้านายกินแล้วมาสับไว้เด้นี่พี่น้อง มันกำลังเกิดพุ่นน่ะ กำลังเกิดงามงาม กำลังเกิดเบิ่งดอกพลับพลึงงามงามพี่น้อง ดอกพลับพลึงให้พี่น้องเราเห็นดอกพลับพลึง เบิ่งดอกพลับพลึงเด้อพี่น้องพลับพลึงออกดอกปีนี้โชคมัน ดอกอันนี้ยังบ่ทันออก ดอกพลับพลึงออก อืมโอ้ ดอกพลับพลึงออกเบิ่งพี่น้อง หนึ่ง สอง อันนี้ห้า หก เจ็ด แปด แปดดอกพี่น้อง บานแล้วแปดดอก ยังบ่ทันบานอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ แปดคือกัน แปด สอง แปด สิบหกเนาะ สิบหกดอกพี่น้อง แปดต่อแปดเป็นสิบหก สิบหกดอก บานแล้วอั่นแปดดอก ยังบ่ทันบานก็อีกแปดดอกพี่น้อง โอ้ คือโชคแต่งวดก่อนนั่น งวดก่อนจักอันเนาะสิบกว่าอันอยู่งวดก่อนเนาะสิบกว่าอันอยู่งวดก่อน งวดก่อนสิบกว่าอันเนาะโอ้โชคหมานโชคหมานพี่น้องเอ้ยดอกพลับพลึงออกดอกนี่พลับพลึงออกดอกแล้วงวดก่อนออกฟังพุ่นเด้งวดนี้ออกฟังมีเออปีนี้ออกดอกสองเที่ยแล้วพลับพลึงพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่อันนี้ลูกเขานี่พลับพลึงด่าง ปีนี้ออกดอกสองเที่ยแล้วพลับพลึงด่าง โอ้ คือโชคคือหมานแท้พี่น้องโชคหมานคักโชคหมานคักหมานแน่พลับพลึงออกดอก เบิ่งพลับพลึงออกดอกเด้อพี่น้องมาเบิ่งนำกันพลับพลึงออกดอกเบิ่งเจ้าเสือหั่นคลานหาหยังอยู่นั่นเบิ่งเจ้าเสือออกมาก็ออกมานำพี่น้องเจ้าเสือก็ได้ เสือน้อย เสือน้อย กลับมาบัดนี้พลับพลึงออกดอกเลยพี่น้องโชคหมานคักหมานเนี่ยมาเบิ่งพลับพลึงนำกันพลับพลึงออกดอก ออกดอกแล้วพลับพลึงออกเลขกันบ่แม่นสิตองแปดซะติพี่น้อง มันออกกัน ดอกตูมกับแปดดอกบานกับแปดไหมเลขไหม